อยากเป็นโรคอัลไซเมอร์ให้กิน 5 อาหารนี้คำถามมากมายเกี่ยวกับโรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์ที่หลายคนถามหมอเฟิร์นมาบอกว่า กลัวว่าพออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยจะมีโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่าจะเป็นสมองเสื่อมหรือเปล่าหมอเฟิร์นเพราะว่าช่วงนี้ขนาดยังไม่แก่ยังไม่เกษียณนะยังไม่60 70ยังรู้สึกว่าเบลอเบลอโฟกัสไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานหมอเฟิร์นมีอาหารอะไรที่สามารถช่วยเพิ่มความจำช่วยทำให้คุณโฟกัสบำรุงสมองได้บ้าง ต้องบอกคุณก่อนเลยนะว่าจริงๆมันมีอยู่เยอะมากๆแต่สิ่งแรกที่หมอเฟิร์นเห็นว่าจำเป็นและสำคัญกับตัวคุณมากๆเลยเนี่ยก็คือ คุณต้องกลับไปเช็คสิ่งนี้ก่อนนะข้อแรกก็คือ ในแต่ละวันเนี่ยให้กลับไปสังเกตตัวเองว่าคุณนอนหลับเต็มอิ่มหรือเปล่า อันนี้ง่ายมากๆเลยว่าคุณหลับเต็มอิ่มไหมเพราะอะไร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยนอนไม่พออดหลับอดนอนมันส่งผลทำให้สมองของคุณเมื่อตื่นมาคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณรู้สึกว่าสมองมันล้าคิดอะไรก็คิดไม่ออก ส่วนข้อถัดไปที่คุณต้องไปเช็คก่อนที่จะไปพูดถึงอาหารนะก็คือ คุณ ออกกำลังกายหรือเปล่าในทุกๆวัน ไม่เน้นนะว่าจะออกช่วงไหนแต่ช่วงที่ดีที่สุดก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นที่แดดอ่อนๆเพราะออกทั้งทีเหมือนยิงนกสองตัวคุณจะได้รับวิตามินดีจากแสงแดดด้วยซึ่งวิตามินดีเนี่ยมีผล ในทางอ้อมและก็ทางตรงด้วยนะช่วยให้หน้าคุณเด็กช่วยซ่อมแซม ร่างกายข้างในช่วยให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้นเพราะงานวิจัยมากมายเขาบอกมาแล้วนะว่าวิตามินดีเนี่ย สำหรับใครก็ตามที่ขาดวิตามินดีจะมีโอกาสป่วยเป็นไข้หวัดมากกว่าคนที่ไม่ขาดและถ้าใครก็ตามที่ป่วยเป็นไข้หวัดอยู่แต่มีวิตามินดีเพียงพอในร่างกายเนี่ยจะหายเร็วกว่าคนที่ร่างกายขาดวิตามินดีดังนั้นหมอเฟิร์นจึงแนะนำให้ถ้าคุณจะออกกำลังกายทั้งทีนะออกช่วงที่มีแดดอ่อนๆช่วงเช้าหรือเย็นก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีเวลาเช้าหรือเย็นไปโดนแดดไม่ได้หรืออยู่ในเมืองอย่างนี้คุณออกได้หมดเลยตอนไหนก็ได้ตอนที่คุณสะดวกได้หมดเลยอ่ะพอคุณมาเช็ค2ข้อที่จำเป็นละก็คือพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอและทีนี้เราก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องของ5อาหารที่คัดมาฝากคุณวันนี้เนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ทักทายกันได้นะแล้วก็ เรา ทักทายกันได้แล้วก็ แชร์ได้เลยข้อมูลวันนี้เป็นประโยชน์มากๆถ้าคุณกลัวว่าสมองจะเสื่อมจะเป็นอัลไซเมอร์ดีภาพนี้ก็คือเอามาโชว์ให้เลยว่า มันเป็นภาพเปรียบเทียบ ระหว่าง2คนที่ภาพนี้ให้สังเกตชัดเจนว่าสมองของเขาเนี่ยจะดูเต็มดูมีพื้นที่เยอะกว่าสมองด้านนี้ ด้านนี้ก็คือคนเป็นโรคอัลไซเมอร์ อีกด้านอันนี้อัลไซเมอร์แบบ severe ด้วยนะ ก็คือขั้นรุนแรงเลย แต่อันนี้ก็คือสมองคนปกติเนาะ ถ้าคุณไปสแกนดูเนี่ยจะรู้เลยว่าเนื้อสมองของคนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันจะฝ่อลง และสังเกตช่องสีเข้มขึ้นไหม สีน้ำตาลเข้มๆเนี่ย ถ้าคนเป็นอัลไซเมอร์ พื้นที่ตรงช่องนั้นมันจะเยอะกว่าคนทั่วไป และถ้าไปซูมดูใน ประสาทเนาะ ในระบบประสาทจะพบว่า เส้นประสาทหลายๆอย่างในสมองเนี่ยจะเสียหายเยอะมากและเสื่อมเยอะมาก ใครที่เริ่มมีอาการ จำไม่ค่อยได้หลงๆลืมๆโฟกัสไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีสมาธิพิมพ์มาได้เลยนะ แล้ววันนี้เดี๋ยวหมอเฟิร์นให้ไป5ตัวให้คุณไปดูแลตัวเองต่อที่บ้าน และแน่นอนคอนเซปต์เราใครก็ตามที่ฟังหมอเฟิร์นจะรู้ดีว่าหมอเฟิร์นเนี่ยเชียร์ให้คุณทานอาหารเป็นยาเป็นอันดับแรกก่อนแล้วค่อยไปพิจารณาอาหารเสริมเนาะ เพราะยังไงอาหารก็คือมีประโยชน์เยอะที่สุดและจะได้หลากหลายและกินอย่างสบายใจไม่เป็นอันตรายต่อตับไต เพราะ ทานอาหารทั้งทีก็ทานให้ควบคู่2อย่างเหมือนได้เป็นยาเลย สวัสดีคนเข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาแล้วแชร์กันได้เลยนะ เรามาเริ่มข้อแรกเลย ข้อแรกก็คือ เชื่อว่าทุกคนเคยทานแน่นอน ปลานั่นเองแน่นอนพอพูดถึงปลากับสมอง คุณรู้อยู่แล้วว่าต้องทานปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า3เยอะๆ ซึ่งพบมากในพวกอะไร แซลมอน ปลาทู แมคเคอเรล ปลาทะเลน้ำลึกได้หมดเลย แต่อย่าไปเสียใจนะ คนที่อยู่เมืองไทย ถ้าคุณหาทานปลาแซลมอน ปลาทูน่า อะไรเงี้ย หายากไม่เป็นไร หมอเฟิร์นก็เอาข้อมูลสำหรับปลาไทยก็มีโอเมก้า3 ไม่แพ้ชาติใดเหมือนกัน คุณสามารถหาทานได้จากตามท้องตลาดได้เลย นี่เป็นข้อมูลจาก โภชนาการของมหาลัยมหิดลเนาะ เขาก็สรุปมาแล้วว่า ปลาไทยตัวไหนบ้างที่มีโอเมก้า3อยู่เยอะๆ หมอเฟิร์นพูดยกตัวอย่างคร่าวๆแล้วกัน เช่นปลาทู ปลาสวาย ปลาช่อน ปลาดุก ปลาอินทรี ปลาเนื้ออ่อน อันนี้ก็หมอเฟิร์นก็ชอบกินเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็แม่ชอบทำกับข้าวให้ทานเหมือนกัน ก็กินได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปซื้อแซลมอนแพงๆหรืออะไรก็ได้ แต่แน่นอนว่าถ้าให้พูดถึงว่ามีเยอะก็คือแซลมอน ทูน่า อะไรตารางเนี่ยก็คือปลาต่างประเทศ อันนี้ก็คือปลาไทยเนาะ ค่อยไปซูมดูก็ได้ ถ้าคุณทานปลาที่ให้โอเมก้า3 มันก็จะมีส่วนช่วยไปบำรุงสมองแน่นอน แล้วก็ช่วยบำรุงข้อคุณได้ด้วยเนาะ อันถัดไป ข้อ2ก็คือเกริ่นก่อนเป็นสมุนไพรไทยบ้านเราซึ่งหมอไทยอย่างเราจะไม่บอกก็ไม่ได้เพราะว่าสมุนไพรตัวนี้แทบจะเป็นยาครอบจักรวาลได้เลยนะและมันมีสีเหลืองๆให้ทายว่าคืออะไรสีเหลืองๆเนี่ยมีไม่กี่ตัว เฉลยเลยละกันโอ้โหให้ตอบแป๊บเดียวเองเนาะ ก็คือข้อ2ข <laughs> มิ้นนั่นเองเหมือนเล่นรายการอยู่คนเดียวมีคุณ อะไรเอ่ยแชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะไปบอกว่าแชร์10โอ้โหแชร์10กลุ่มขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้โหช่วยคนได้เยอะช่วยหมอเฟิร์นช่วยคนได้เยอะขอบคุณมากๆข้อ2ขมิ้นเนาะเป็นสมุนไพรตัวที่เหมือนเป็นยาครอบจักรวาลเลยนะ เขาพบว่า ถ้าทานเข้าไปเนี่ยขมิ้นมีผลช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้และเพราะในนั้นเนี่ยมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเคอร์คูมินไป search หาได้เลยสะกด CURCUMIN เนาะเคอร์คูมินสารตัวนี้เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระชั้นดีและลดการอักเสบด้วยซึ่งต่างประเทศมีแคปซูลขมิ้นขายเยอะมากเยอะกว่าประเทศไทยอีกอะตอนที่เรียนอยู่ออสเตรเลียก็คือเข้าร้านขายยาอาหารเสริมมีขมิ้นสกัดเพียวๆขายเยอะมากเพราะที่นั่นเขาใช้เป็นยา รักษาหรือบรรเทาอาการข้อเข่าคนที่มีอาการข้อเสื่อมรูมาตอยด์อะไรพวกนี้ก็ทานขมิ้นก็ช่วยลดอาการปวดลงได้ด้วยนะแล้วยังมีไปช่วยบำรุงสมองคุณอีกเขาพบว่าถ้าคุณทานเข้าไปเนี่ยมันจะไปเพิ่มระบบไหลเวียนเลือดให้ไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเขาเลยนักวิทยาศาสตร์เนาะเขาเลยเชื่อว่ามันมีผลน่าจะไปช่วยเพิ่มความจำให้กับคุณได้ด้วยนั่นเองอันนี้ก็คือสรรพคุณของขมิ้นเนาะ มาตัวที่3กันเถอะตัวที่3ก็คือ ตัวที่3เป็น ผักผลไม้ขอพูดเป็นกลุ่มละกันตัวนี้เป็น ผักผลไม้ที่มีวิตามินซีอยู่สูงๆเพราะอะไรเรารู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าวิตามินซีเนี่ยมีส่วนไปช่วยลดสารอนุมูลอิสระในร่างกายหลายคนอาจจะมีคำถามกับหมอเฟิร์นว่าแล้วอนุมูลอิสระมันคืออะไรคะหมอเฟิร์นก็คือเหมือนเคยได้ยินแต่ก็ไม่เข้าใจว่ามันคือสารอะไรเหรอพูดให้ฟังง่ายๆอย่างนี้เลยเพราะว่าเคยทำคลิปหนึ่งนานมาละหลายปีละที่บอกว่าอนุมูลอิสระคืออะไรให้มันเข้าใจง่ายๆอนุมูลอิสระจำไว้เลยนะ มันเป็นสารตัวหนึ่งที่มันอยู่อิสระเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับเอาเข้าสู่ร่างกายจากพวกควันรถจากแสงแดดอะไรเป็นได้หมดเลยพอรับเข้าสู่ร่างกายมันอยู่อิสระไงมันว่างมันก็เลยไป ยุ่งเซลล์ในร่างกายตัวอื่นๆไปทำให้ระบบในร่างกายของเราเนี่ยรวนเพราะว่ามันไปทำร้ายเซลล์ของเราตัวอื่นๆทำให้ทำหน้าที่ได้ไม่ดีดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเยอะๆเราจำเป็นจะต้องทานพวกผักผลไม้เนี่ยเพื่อไปช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเพื่อที่ให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานได้ปกติเหมือนเดิมหรือทำงานให้ดีขึ้น นี่พูดแบบสั้นๆเนาะก็คือจำไว้ว่ามันไม่ดีอะไรก็ตามที่มีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระตัวนั้นช่วยร่างกายคุณได้ให้คุณแข็งแรงได้แล้วเรากลับมาที่เรื่องสมองก่อนก็คือวิตามินซี มีผลกับโรคอัลไซเมอร์ยังไง ช่วยบำรุงสมองยังไง คือมันไปลดสารต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย มันก็ไปลดที่สมองของคุณด้วย ก็เลยช่วยทำให้สมองของคุณเนี่ยเสื่อมช้าลงในทางอ้อมนั่นเอง นี่คือเหตุผลเนาะ แล้ววิตามินซีพบมากในไหน อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าเราต้องกินอาหารเป็นยาใช่ไหม พบมากในไหน อย่างเช่น มะนาว ส้ม ฝรั่ง ฝรั่งจริงๆนี้พบเยอะนะ ถ้าเทียบในผลไม้ของเราเนาะ ฝรั่งแล้วก็มีผักโขม บรอกโคลี คือมีอยู่เยอะมากๆ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบทานผัก ไม่ชอบทานผลไม้ ทานอาหารเสริมได้ไหมที่เป็นวิตามินซี ได้แน่นอน ไม่ได้ห้าม คุณสามารถทานได้ถ้าคุณไม่มีเวลาและไม่ชอบทาน แต่ต้องเน้นย้ำว่าถ้าจะทานต้องเลือกดีๆนะ ต้องเลือกที่เป็นเขียนว่าสกัดจากธรรมชาติ เพราะอยากให้คุณทานให้อาหารให้มันใกล้อาหารจริงที่สุดอะ ถ้าทานอาหารจากธรรมชาติ ที่สกัดจากธรรมชาติก็เหมือนคุณทานอาหารจริงนั่นเอง ซึ่งมีสารเคมีน้อยมากๆ และจะส่งผลต่อตับไตน้อยนั่นเอง มาตัวต่อไปเป็นกลุ่มวิตามินเหมือนกัน ใครเข้ามาใหม่ทักทายกันได้นะ ตัวถัดไปตัวที่ 4 คือวิตามิน B6 และ B12 นั่นเอง ตัวเนี้ย เรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันช่วยบำรุงสมองของเรา ซึ่งพบมากในไหน ถ้าคุณอยากหากินวิตามิน B12 เนาะ ส่วนใหญ่จะพบในไข่ในเนื้อสัตว์ แต่ถ้า B6 ก็จะอยู่ในพวกมะเขือเทศ แครอท กล้วย ผักโขม จริงๆมันพบอยู่เยอะ แต่นี้ที่พูดยกตัวอย่างคร่าวๆเนาะ คุณสามารถหากินได้เยอะแยะมากมายเลย ตัวที่ 5 ละ <laughs> สอนเร็วพูดเร็วเนาะ วันนี้ไม่มีใครพูดกับเรา เราก็พูดเร็วเลย จะได้จบเร็วๆ คนที่ฟังย้อนหลังก็จะได้เสร็จรวดเร็ว ตัวนี้สำคัญเหมือนกันก็คือโคลีนนั่นเอง เขียนภาษาอังกฤษให้คุณด้วยเผื่อเอาไป search เนาะ สารตัวเนี้ย คุณรู้อยู่แล้วว่า หรือใครหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันช่วยไปบำรุงสมองได้เหมือนกัน ซึ่งเขาพบว่าสารโคลีนเนี่ยมันจะไปสร้างสารที่อยู่ในระบบประสาทของคุณ ซึ่งไปช่วยในเรื่องของความจำของคุณได้นั่นเอง ซึ่งโคลีนถ้าจะหาทานได้ที่ไหน ถึงชื่อมันจะดูฝรั่งเนาะ จริงๆมันพบง่ายมากๆ ที่เป็นสิ่งที่ทุกคนเคยทานก็คือในไข่มีโคลีนอยู่เยอะเหมือนกัน หรือในตับก็ได้ หลายคนก็อาจจะกังวลว่าถ้าทานไข่เยอะๆเนี่ย ไขมันจะขึ้นหรือเปล่า จริงๆเขาทดสอบแล้วนะว่าการทานไข่วันละ 1-2 ฟองเนี่ย ไม่ทำให้ระดับไขมันของคุณขึ้นขนาดนั้น หรือไม่มีผลต่อระดับคอเลสเตอรอลเลยนะ จะมีเพียงแค่1ใน10เท่านั้นนะที่มีพันธุกรรมอะไรบางอย่างที่ทานพวกคอเลสเตอรอลนิดนึงแล้วก็ทำให้มันขึ้นน้อยมากๆ มีผลน้อยมากๆ ซึ่งถ้าจะให้บอก ถ้าใครที่ไม่กล้าทานก็ให้ไปปรึกษาหมอดีกว่า ถ้าใครที่มีคอเลสเตอรอลสูงๆเกิน 130 ขึ้นไปเนี่ย อันนี้จะให้ทานไข่ขาวหรือไข่แดงแค่ลูกเดียวเนาะ ให้คุณสบายใจได้เลย หรือถ้าใครอยากทานเป็นผักผลไม้ก็ได้ ถ้าบอกว่าไม่ทานพวกเนื้อสัตว์หรือไข่เนาะ ก็มีพวกบรอกโคลี เห็ดชิทาเกะ อะโวคาโด อันนี้ก็ของชอบ ถั่วเหลืองก็มีเหมือนกันหมดเลย แต่ที่ง่ายสุดก็คือทานไข่วันละฟอง2ฟองได้โอเคเลย อันนี้หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวหมอเฟิร์นทวนให้ว่ามีอะไรบ้าง 5 อย่าง เผื่อใครกำลังเข้ามาตอนนี้ ข้อแรกก็คือ ปลา ข้อ2 ขมิ้น 3 วิตามินซี 4 B6 B12 ข้อ 5 โคลีนนะ จริงๆอยู่กันเยอะนะ แต่ไม่มีใครทักทายเลย <laughs> สรุปแล้วกัน พูดอย่างนี้ง่ายๆเลย อาหารพวกเนี้ยสำคัญก็จริง แต่มันเป็นเพียงตัวช่วยคุณแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งสิ่งที่จำเป็นและสำคัญหมอเฟิร์นบอกไปที่ต้นไลฟ์แล้วก็คือการที่คุณพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ลดความเครียด ความกังวลลงแล้วพอเช็คข้อทั้งหมดเนี่ยผ่านแล้ว แล้วคุณก็โอเคไปหาอาหารตัวไหนบ้างที่ช่วยมาบำรุง ช่วยมาเสริม ซึ่งคุณต้องไปเช็คปัจจัยหลักๆ สาเหตุหลักๆ อย่างที่บอกไปเนาะ ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายฟื้นฟูไม่ดี ยังไงสมองก็ล้าแล้วก็เสื่อมไว ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายเลย เลือดลมไม่ได้สูบฉีด เลือดลมก็ไหลเวียนไม่ดี ไปเลี้ยงสมองไม่ดี ก็ เป็นปัจจัยหลักเหมือนกัน แล้วถ้าคุณยังสูบบุหรี่หรือว่าทานอาหารไม่มีประโยชน์เนี่ย อันนี้คือสาเหตุหลักๆ ส่วนอาหารที่เอามาบอกอะเป็นตัวช่วยเสริมเท่านั้น ยังไงก็ต้องจำเป็นต้องควบคุมปัจจัยหลักด้วยเนาะ คุณอะไรเอ่ย ธนิดาบอกว่าฟังคุณหมอแล้วได้ประโยชน์เยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณชื่ออะไรเอ่ย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ โอเคเนาะ ใครพิมพ์ชื่อเล่นมาก็ได้เนาะ หมอเฟิร์นจะได้อ่านง่ายๆ ตอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยหลับ โอเค นอนไม่ค่อยหลับใช่ไหม เดี๋ยวหมอเฟิร์นจะทำคอนเทนต์เรื่องนี้ให้เนาะ ชอบมากๆค่ะ คุณหมอข้อมูลดีมากๆ ขอบคุณค่ะ นอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะ อ๋อ นอนไม่ค่อยหลับ จริงๆ นอนไม่ค่อยหลับเนี่ย ถ้าจะให้บอกจริงๆ ต้องไปเช็คว่าเราเนี่ยกังวลเรื่องงานหรือเครียดเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ต้องไปแก้ไขที่ต้นเหตุเนาะ และถ้าจะให้นอนให้หลับ แนะนำให้เวลาหลับเนี่ย เซตเวลาเลยว่าจะนอนเวลาเดิมซ้ำๆ ตื่นเวลาเดิม แล้วก็จัดบรรยากาศให้มันน่านอน ปิดไฟให้สนิท และก็ เปิดเพลงคอเบาๆ บรรเลงก็ได้ อย่าไปเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน ให้ดู ไม่ใช่ดูสิ ฟังเพลงเบาๆ ทำจัดบรรยากาศให้มันน่านอนที่สุดอะ เพราะว่าการนอนหลับมันมาจาก falling asleep เนาะ ก็เหมือน falling in love มันเหมือนการที่เราไปตก เราไม่สามารถบังคับให้หลับ หรือไม่เหมือนกับไม่สามารถบังคับใครให้มารักเราได้เงี้ย เราทำได้แค่ จัดสภาพบรรยากาศให้มันเหมาะสม ก็คนนั้นก็จะรักเราเอง เหมือนเราก็จะหลับไปเองได้นั่นเอง คุณ บอกว่าขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับ สุดท้ายละต้องบอกก่อนว่าถ้าใครไม่ชอบทานอาหารทั้งหมดที่หมอเฟิร์นบอกแล้วรู้สึกว่าก็ทานได้นะแต่แต่ละวันมันทานไม่ครบจริงๆทานอาหารเสริมได้ไหมทานได้ไม่ว่ากันไม่เคยห้ามเลยอยากทานทานได้แต่สิ่งที่จะต้องบอกและแนะนำก็คือเวลาเลือกอาหารเสริมต้องเลือกที่สกัดจากธรรมชาติหรือเขาจะเขียนว่า extract เนาะก็คือสกัดเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ extract จาก orange จากเลมอนจากสตรอเบอรี่อะไรก็ว่าไปเช็คง่ายๆอย่างนี้เลย คุณแนนบอกว่าชอบฟังหมอเฟิร์นค่ะขอบคุณค่ะชอบฟังเนาะเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ฟังบ่อยๆมีแต่คนชมเนี่ยเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ฟังบ่อยๆจริงๆก็ทำคลิปวิดีโอสั้นๆให้คุณดูบ่อยๆละ แล้วก็ เพราะว่าพูดถึง อะไรนะวิตามินสกัดจากธรรมชาติก่อนเพราะว่าถ้าคุณทานแบบนี้มันก็เหมือนคุณทานจากผักผลไม้จริงๆนั่นแหละถึงแม้ว่าคุณประโยชน์อาจจะไม่ได้เต็มที่เท่ากับทานของจริงแต่มันก็ดีกว่าทานวิตามินจากสารเคมีเพราะสิ่งนี้มันจะทำให้คุณต้องทานแล้วก็กังวลว่าต้องหยุดไหมแล้วก็จะเป็นอะไรอันตรายต่อตับไตไหมคือหลายอย่างอะถ้าทานแล้วกังวลไม่ทานดีกว่าไปทานของจริงดีกว่าเนาะหรือไม่ก็ทานจากธรรมชาติดีที่สุด ทั้งหมดเนี่ยหมอเฟิร์นเชื่อว่าคุณที่ฟังอยู่ตรงเนี้ย ทำได้แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วมันก็ง่ายมากๆไม่ใช่เรื่องที่ลำบากอะไรเนาะเราก็แค่ทานปลาทานผลไม้ที่บอกทั้งหลายเนี่ยทำได้หมดเลยนอนหลับเพียงพอพักผ่อนออกกำลังกายเนี่ยทำได้หมดเลยคุณอย่าดูถูกนะว่าวิธีเนี้ยมันง่ายมันดูแบบแค่นี้เองเหรอแค่นี้เราก็สุขภาพดีเหรอแค่นี้เราก็ป้องกันโรคสมองเสื่อมได้แล้วเหรอแค่นี้จริงๆเรื่องสุขภาพดีเนี่ย มันมีแค่นี้จริงๆมันธรรมดามากๆเลยนะมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเราไม่ต้องมีความรู้เยอะก็ได้มันง่ายมากๆ เพียงแต่เราทำหรือไม่ทำเราเลือกหรือไม่เลือกแค่นั้นเองเคยบอกหลายหลายคลิปแล้วนะว่าหลายคอนเทนต์ว่าเลือกสิ่งที่ส่งเสริมสุขภาพกับสิ่งที่ทำลายสุขภาพต่างกันเมื่อเราเลือกแบบนี้บ่อยๆเลือกซ้ำๆมันคือการสะสมเหมือนคุณเก็บแต้มไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่า confirm ผลลัพธ์มันคุ้มค่าที่คุณเลือกในวันนี้แน่นอนจากใจจริงๆ ส่วนมากไม่ค่อยออกกำลังกายเลยค่ะไม่เป็นไรนะจริงๆออกกำลังกายถ้าไม่มีเวลา เทคนิคก็คือให้ออกแค่5นาที10นาทีก็ได้แต่ถ้าทำใหม่ๆจริงๆหมอเฟิร์นก็ทำไม่ได้ถ้าทำใหม่ๆให้คุณทำให้มันง่ายที่สุดอย่างเช่นกระโดดตบ10ทีทำอะไรก็ได้ทำทุกวันถ้าวันไหนไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆให้ทำตัว active ตลอดก็เหมือนหลอกร่างกายแล้วว่าเราแบบขยับตลอดมันก็จะเผาผลาญพลังงานตลอดทั้งวันทำให้คุณ ไม่เสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนได้เพราะว่าร่างกายเราขยับเขยื้อนตลอดไงถ้าวันไหนไม่มีเวลาออกกำลังกายก็ active ตลอดพยายามอย่านั่งอยู่เฉยๆนอนเฉยๆเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้แหละ อยากออกกำลังกายแต่พอกินข้าวอย่างไรที่แนะนำออกตอนเช้าค่ะ ตื่นมาแล้วไปเลย ไปวิ่งเลย วิ่งรับแสงแดดตอนเช้า ง่ายมาก จริงๆ จริงๆมัน <laughs> ห้ามคิดเยอะอะต้องบอกก่อนว่าทริคเวลาเราจะทำนิสัยใหม่ๆที่มันดีกับตัวเองเนี่ยหรือออกกำลังกายเนี่ยถ้าเราคิดเยอะสมองต่อต้านทันที เพราะหมอเฟิร์นเคยเป็นมาแล้ว ถ้าเราคิดว่าโอ๊ยต้องออกกำลังกายต้องวิ่ง10นาทีโอ้โหใช้เวลาตั้งเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหใช้พลังงานเยอะไม่ทำดีกว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปดูหนังไปทำอ่านหนังสือยังใช้พลังงานน้อยกว่าเลยดังนั้น ถ้าจะทำอะไรทำเลย เราต้องหักล้างสมองแบบว่าหลอกมันน่ะก็คือออกกำลังกายใช่ไหมออกไปใส่รองเท้าเลยอ่ะออกไปใส่รองเท้าก็ไม่ต้องคิดเยอะไปเลย <laughs> เนี่ยง่ายที่สุดนี่คือการหลอกสมองให้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ วันนี้ ไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอชมกัน ขออวยพรให้คุณทุกคนที่ฟังอยู่ไม่ว่าจะฟังตอนนี้หรือย้อนหลังนะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ